เมื่อผลการแข่งขันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลนะครับทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลเองยิ้มได้เลยครับอีก 2 เกมที่เหลืออยู่ในมือของลิเวอร์พูลแล้วว่าพวกเขาจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ มาพูดคุยกันครับในคุยทศเวลาก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเบิร์นลีย์ในค่ำคืนนี้นะครับโดยทางด้านของลิเวอร์พูลเองมีข่าวดีนะครับเมื่อเกมเมื่อวานนี้เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้2-1ทำให้โอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของพวกเขานั้นค่อนข้างสดใสเลยครับสำหรับลิเวอร์พูล ดูตารางคะแนนกันสักนิดนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นในอันดับที่ 5 แข่ง 36 นัดเท่ากับว่าเหลือเกมในมือ 2 เกมนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยลิเวอร์พูลมี 63 คะแนนขณะที่อันดับที่ 4 ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวานสะดุดไม่มีแต้มนะครับทำให้ 37 นัดของพวกเขาเก็บได้ 66 คะแนนเหลืออีก 1 นัดเท่ากับว่าเลสเตอร์มีโอกาสเก็บแต้มได้มากสุดที่ 70 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลก็มีโอกาสขออภัยไม่ให้70ดิ69 คะแนนมาผมบวกเลขผิดได้ไงขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้มากที่สุดที่ 69 คะแนนเช่นเดียวกันลูกได้เสียณขณะนี้ลิเวอร์พูลดีกว่านะครับลิเวอร์พูลบวก 21 ขณะที่เลสเตอร์บวก 20 เท่ากับว่าถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะได้ในเกมวันนี้พวกเขาจะมี 66 แต้มเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้และลูกได้เสียดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้ทำให้ลิเวอร์พูลจะขยับขึ้นไปอยู่ในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันที ไปดูความพร้อมของเกมวันนี้กันหน่อยนะครับทางด้านของเบิร์นลีย์ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 16 ก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไม่ตกชั้นแล้วก็เล่นเพื่อทดลองทีมไปเรื่อยๆอาจจะอำลาผู้เล่นบางคนส่งผู้เล่นบางคนลงสนาม line up ของเบิร์นลีย์เองถึงแม้ว่า จะ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยใน เกมวันนี้ไม่มีประตูมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ฟแต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาเองจะไม่ส่งชุดใหญ่เท่าไหร่นะครับแบ็คขวาซ้ายก็เป็นลอตันกับเทเลอร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นเบนส์มีกับทาคอฟสกี้นะครับส่วน4ด้านกลางมีแม็กซ์นิวเวสต์วูดคอกแล้วก็บราวน์ฮิลครับส่วนคู่หน้าก็ใช้ทางด้านของวูสและก็บาร์นส์ก็มีทีเด็ดลูกกลางอากาศนะครับตามสไตล์ของเบิร์นลี่เจ้าบ้านขณะที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับไปดูกันหน่อยว่าพวกเขาจะจัดทัพอย่างไรสื่อต่างประเทศอย่างบูสกอร์คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะจัดทัพในระบบ 4-3-3 นะครับประตูเป็น ไอซอนเบเกอร์นะครับผู้โหม่งประตูชัยในเกมนัดที่แล้วขณะที่แบ็คขวาเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คซ้ายเป็นโรเบร์ตสันเช่นเดิมคู่เซนเตอร์ยังใช้คู่เดิมครับนั่นคือทางด้านของวิลเลียมกับฟิลิปมีความผิดพลาดพอสมควรนะครับในเกมนัดที่แล้วแต่ว่า ก็ยังคงจำเป็นต้องใช้คู่นี้แหละครับ1เลยเก็บประสบการณ์ 2 ดันฟาบินโญขึ้นไปเล่นในแดนกลางจะได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่าซึ่งแดนกลางก็จะมีเตียโกอากันตาร่านะครับฟาบินโญแล้วก็จอร์จี้แวนนาดุมนะครับเป็น3แดนกลางตัวรุกแน่นอนเมื่อเดียโกโจต้ามีการบาดเจ็บก็เปิดทางให้มาเน่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงแบบ 100% ครับก็จะลงร่วมกับเฟอร์มิโนและก็ซาร่า จุดเปราะจุดที่ลิเวอร์พูลเองจำเป็นจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนใน 2 เกมนี้คือเกมรุกครับ เกมรับของพวกเขาโอเคแหละ ถึงแม้จะเสียประตูมากแต่ว่าเกมรุกเป็นปัญหามากกว่า เกมนัดที่แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นครองเกมได้มากกว่า บุกได้มากกว่า แต่จบสกอร์ไม่คม ไร้ไอเดียในการเข้าทำเมื่อเจอเกมที่ต้องรับลึก ซึ่งแน่นอนแหละเกมนี้เบิร์นลี่เองก็พร้อมจะรับลึกเข้าใส่ลิเวอร์พูลเหมือนกัน แล้วก็โจมตีด้วยลูกอากาศ ซึ่งลิเวอร์พูลเองมีจุดอ่อนตรงนี้อย่างแน่นอนลูกอากาศจะป้องกันได้ค่อนข้างยากเบิร์นลี่ใช้จุดแข็งของพวกเขาโจมตีใส่ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ส่วนลิเวอร์พูลเอง มันถึงเวลาแล้วที่เกมรุกของพวกเขาจะต้องสร้างสรรค์ประตูให้ได้มากกว่านี้ ที่ผ่านมามีแค่โมซาร่าเท่านั้นนะครับที่ยังอยู่ในมาตรฐานของเขาที่เหลือนั้นทั้งมาเน่และฟิร์มิโนเองต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรเลยครับทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลตีบตันเอามากๆเลยในซีซั่นนี้ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกมรุกทำไม่ได้ ชัยชนะ 2 เกมที่เหลือในซีซั่นนี้ที่แฟนลิเวอร์พูลคาดหวัง มันก็ยากแหละ ลิเวอร์พูลเองกุมชะตาไว้ในมือของตัวเองแล้วนะครับ เพียงแค่พวกเขาชนะ 2 นัดที่เหลือในเกมเจอเบิร์นลีย์และเกมนัดสุดท้ายของ ซีซั่นในการเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซ ถ้าพวกเขาชนะได้ 2 เกมนี้ พวกเขาก็จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอน แต่ถ้าชนะไม่ได้ล่ะ ถ้าวันนี้เผลอไม่ชนะขึ้นมาล่ะ เท่ากับว่า เปิดโอกาสให้เลสเตอร์ได้หายใจโล่งขึ้นอีกสักหน่อย และตัวเองต้องไปกดดันตัวเองอีกในเกมนัดสุดท้าย ซึ่งเลสเตอร์พวกเขาไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ นัดสุดท้ายพวกเขาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อจะลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนลิเวอร์พูลครับเกมวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง รูปเกมจะออกมาเป็นอย่างไรผมได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าเบิร์นสลีย์พร้อมจะรับลึกอย่างแน่นอน ต้องการแต้มอย่างแน่นอน ทีมที่มันไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายนะครับ สังเกตจากเมื่อวานที่ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลมเองก็ไม่ง่าย พวกเขาได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลครั้งแรก นี่เป็นเกมที่แฟนบอลจะเข้าสนามได้นะครับ อย่างที่ได้เรียนไว้คือ 25% ของความจุสนามแต่ไม่เกิน 10,000 คนเท่ากับว่าแฟนๆเบิร์นสลีย์จะได้เข้ามาชมทีมรักของพวกเขาในเกมวันนี้ และเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูล พวกเขาเชียร์เต็มที่แน่นอน และผู้เล่นเบิร์นสลีย์เองพร้อมจะเล่นเพื่อแฟนๆส่งท้ายซีซั่นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ง่าย เบิร์นลีย์พร้อมจะแบ่งแต้มครับ 1 แต้มก็ได้ 3 แต้มยิ่งดี ลิเวอร์พูลเองล่ะจะเล่นอย่างไรลิเวอร์พูลต้องโจมตีเร็วให้ได้มากที่สุดนะครับ เปิดเกมเร็วโจมตีเร็ว pressing ให้เบิร์นลี่นั้นเสียบอลในแดนกลางแล้วโจมตีให้เร็วจบให้คม 1-0 มาเร็วเมื่อไหร่เข้าทางลิเวอร์พูลเมื่อนั้น แต่ถ้าพลาดเสียประตูก่อนเหนื่อยหนักเหมือนเกมเวสต์บรอมอย่างแน่นอน เกมเวสต์บรอมต้องยอมรับกันตรงๆว่าโชคเข้าข้างลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับที่ลิเวอร์พูลได้ 2 ประตู ลูกแรกจากความผิดพลาดในแนวรับของเวสต์บรอมลูกที่ 2 จากประตูที่ฟ้าประทานให้กับไอซอนเบเกอร์ต่อให้เตะมุมอีกสัก10 ครั้งเบเกอร์ก็ไม่น่าจะโหม่งได้แบบนั้นอีกแล้วล่ะครับ แต่จังหวะมันเข้าทางลิเวอร์พูลนั่นคือเกมที่ ลิเวอร์พูลเองพยายามและทำได้แต่เกมนี้พวกเขาจะพลาดแบบนั้นอีกไม่ได้ครับต้องยิงประตูให้ได้ก่อนและผลการแข่งขันที่แฟนลิเวอร์พูลต้องการจะตามมา ทิ้งท้ายกันไว้สักเล็กน้อยนะครับถ้าจะให้เลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้ผมยังเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความมุ่งมั่นมากกว่าในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาต้องการจะคว้ามาให้ได้เหมือนเช่นเชลซีที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าเลสเตอร์ซิตี้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ถ้าคาดเดาแล้วคิดว่ายังไงก็ตาม3คะแนนจะเป็นของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าคงจะไม่ชนะแบบขาดลอยเท่าไหร่ ดูฟุตบอลให้สนุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อใน EP ต่อๆไปว่าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อจบเกมค่ำคืนนี้แล้วโอกาสของใครมีมากที่สุด มาคุยกันต่อในคุยทศเวลา EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ